สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเช็คไอ ชุดแผ่นชาร์จนะครับของเวฟร้อยสิบไอ ระบบมันไม่ชาร์จนะครับ ดูว่าเช็คแบบไหนนะเช็คง่ายๆนะครับ มีมิเตอร์ก็ จะง่ายนะครับ ปรับย่านไปที่โวลต์นะครับ กระแส ดี ซี นะครับ ไม่ใช่ เอ ซี ดี ซี เป็นกระแสตรงนะครับ เอ ซี เป็นกระแสสลับนะครับ ปรับย่านไปที่โวลต์นะครับ อ่ะต่อเลย
บวก
อืม มันจะขึ้นมาที่ สิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้า แผ่นชาร์จเสียนะครับ มันก็จะ drop ลงนะครับเครื่อง คือรถตัวนี้มันจะดึงกระแสไฟ มันจะดึงกระแสไฟให้ต่ำกว่า สิบสองจุดเจ็ดห้า นั่นหมายความว่าแผ่นชาร์จเสีย คือมันทำงานได้เพราะว่าแบตเป็นแบตใหม่นะครับเราใส่แบตเข้าไปเนี่ยมันสตาร์ทติด พอแบตใหม่มันทำให้รถทำงานได้ นะครับพอแบตหมดเนี่ยรถมันก็จะดับมันจะไม่ติดครับ อันนี้เรามาเช็คง่ายๆนะครับ เราก็ใส่แบตใหม่เข้าไปเนี่ยเราก็เช็คเลยอันนี้ สิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ สิบสองจุดเจ็ดห้า โวลต์นะครับสตาร์ทดูนะครับ
ออกระบบ
ไม่ต้องเอาไว้งั้นนะ สิบสองอันนี้แค่เปิดนะครับสวิตช์กุญแจมันก็ drop ลงแล้วนะครับ สิบสองจุดเจ็ดสอง เพราะว่าปั๊มมัน มันต้องใช้ไฟในการทำงานนะมันก็ดึงกระแสไฟพอเราสตาร์ทเนี่ย เห็นไหมครับกระแสไฟมันจะ drop ลงที่ สิบสองจุดห้า นะครับเมื่อกี้มัน สิบสองจุดเจ็ด นะครับ พอมัน drop ลงแบบเนี้ย ง่ายๆเลยครับผมแผ่นชาร์จเสีย นะครับ ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับมีมิเตอร์เช็คก็รู้เรื่องนะครับ นะ พอเราปิดปุ๊บกระแสไฟมันก็ขึ้นมาคืน นะครับ แค่นี้นะครับ ก็เจอปัญหาครับง่ายๆรถคันนี้คือ พอแบตหมดนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับพอมีแบตนะครับรถสตาร์ทติดขี่ได้นะครับ แผ่นชาร์จนะครับ ถ้าเราไม่เช็คแบบนี้นะครับคือเราหาตัวเนี้ย ชุดสายไฟเนี่ย คือถ้าระบบมันไม่ชาร์จนะครับ มันจะมีไฟออกจากแผ่นชาร์จเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับของร้อยสิบนะครับเราก็จี้ไป แล้วก็ต่อกับ ขั้วลบนะครับแล้วก็จี้ไปที่สายสีเหลืองว่าเวลาสตาร์ทติดกระแสไฟมันจะออกไหม นะครับเช็คดูครับ ถ้ามันไม่ออกเส้นสีเหลืองเนี่ยมันไม่ออกเนี่ยหมายความว่า นะครับ แผ่นชาร์จเสียนะ มันก็จะออกอาการทางไฟหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ มัน มันไม่ติดเลย ไฟหน้ากระแสไฟ สิบสอง โวลต์ไม่ ไม่ ไม่ผ่านสวิตช์นะครับ ก็ไฟหน้าไม่ติด ไม่มีแสงสว่างเลยนะครับ เดี๋ยว มาลองทำการเปลี่ยนดูนะครับ อ่า เราทำการเบิกมาเรียบร้อยนะครับ เบิกของศูนย์นะครับ แท้ศูนย์นะฮะ ประมาณพันกว่าบาท เนี่ยนะ แผ่นชาร์จแท้นะครับ ถ้าของเทียมก็น่าจะสามสี่ร้อยขนาดนั้น แต่เอาชัวร์ดีกว่า ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็ นะครับ สตาร์ท แล้วเปิดไปที่ย่านวัดโวนะครับ เช็คดูว่า มัน อันนี้ก็ตามขั้วเลยนะครับ แดง บวกดำลบนะครับ นี่นะครับ ก็ขึ้นมาสิบสามก็แปลว่าแผ่นชาร์จทำงานแล้วนะครับ ตอนแรกมันขึ้นแค่สิบสองนะครับ อันนี้สิบสามโวลต์ก็โอเคแล้วนะครับ เราก็ปิดสวิตช์กุญแจมันจะตกอยู่ที่สิบ สิบสองโวลต์กว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะดับ ทำการดับนะครับ อ่ากระแสไฟมันก็จะลงนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้ สรุปอาการนะครับ ที่ไฟหน้าไฟท้ายไม่ไม่สว่างนะครับ แล้วก็ พอแบตหมดเนี่ย รถมันก็ ดับนะครับ เพราะว่ามันดึงกระแสไฟจากแบต แต่ปกติมันจะ กระแสไฟมันจะมาจาก แผ่นชาร์จนะครับ มันจะจ่ายไฟเข้าหาระบบนะครับ แต่ตอนนี้แผ่นชาร์จมันเสียนะครับ เราทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแผ่นชาร์จนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ